我们学颜色吧，准备好了吗？红色，红色小房车，橙色，橙色橙子，黄色，黄色小鸡，绿色是青蛙。这个是七颜色，好多漂亮啊！蓝色，蓝色，蓝色鸟，靛蓝，靛蓝牛仔裤，紫色，紫色葡萄，我们是七色彩虹。
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเหล่าชื่อ
波老师你好，小同学们好。波老师你在干什么？
ครูโบกำลังนำสีจากธรรมชาติมาย้อมผ้าค่ะเหล่าชื่อ
哎呀！
สีนอกจากจะนำมาย้อมผ้าได้แล้ว ยังมีประโยชน์อื่นๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูโบจะพาเหล่าชื่อไอซ์และเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของสีกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ประโยชน์ของสีอย่างแรกคือ เราจะใช้สีในการจำแนกสิ่งต่างๆ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจน เช่น ใบไม้มีสีเขียว แต่ถ้าใบไม้แห้งจะมีสีน้ำตาล หรือสีของท้องฟ้าในช่วงเวลาปกติ ตอนกลางวันท้องฟ้าจะมีสีฟ้าขาว แต่ถ้าฝนกำลังจะตก ท้องฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือดำค่ะ สีใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะเพื่อให้เกิดความสวยงาม สร้างบรรยากาศงานให้สมจริงและน่าสนใจมากขึ้น แล้ววันนี้ครูโบก็มีผลงานการระบายสีมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ สวยไหมคะเหล่าชื่อ
好漂亮啊，波老师。
นอกจากผลงานของครูโบแล้ว คุณครูก็ยังมีตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆ มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ
小同学们，杰作好漂亮。
สีใช้สื่อความหมาย เป็นสัญลักษณ์ หรือใช้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆ เช่น สัญญาณไฟจราจร
红灯是禁止通行，黄灯是警示，绿灯是允许通行。
สีใช้ในการจัดองค์ประกอบของสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดความสวยงามและความกลมกลืน เช่น การแต่งกาย เวลาที่เด็กๆใส่ชุดนักเรียน ใส่เสื้อสีขาว ทำให้ดูสบายตาและสวยงาม การจัดตกแต่งบ้าน เด็กๆจะสังเกตว่าที่ห้องนี้มีสีสันสวยงาม โล่ง โปร่งสบาย ไม่มืดทึบจนเกินไป
气氛很酷呢。
สีใช้ในการจัดกลุ่ม พวก คณะ โดยใช้สีต่างๆ เช่น เครื่องแบบในโรงเรียนmaryvitของเรา คุณครูจะใส่เสื้อสีขาวแบบนี้ค่ะ ส่วนนักเรียนจะใส่เสื้อสีเขียว แบบนี้ค่ะ สีเป็นองค์ประกอบในการมองเห็นสิ่งต่างๆของมนุษย์ ซึ่งสีจะเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึก เช่น ภาพแรกเป็นสีโทนเย็น เวลาเราดูแล้วจะรู้สึกเศร้าไม่สบายตา เปรียบเทียบกับอีกภาพเป็นสีโทนร้อน เมื่อดูแล้วจะรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายค่ะ สีใช้ในการผสมอาหารเพื่อให้มีสีสันสวยงาม แต่เราจะใช้สีผสมอาหารโดยเฉพาะเท่านั้นนะคะ เด็กๆไม่สามารถนำสีน้ำ สีโปสเตอร์ สีไม้ หรือสีเทียนไปประกอบอาหาร เพราะสีเหล่านี้ไม่สามารถรับประทานได้ค่ะ
老师见过寡样入豆仁和蛋糕。
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะว่าสีมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลย แล้ววันนี้ครูโบก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ 4 เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับสีที่ตนเองชอบ แล้วเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับของใช้ต่างๆค่ะ
今天艾老师和波老师走了，再见。
บ๊ายบายค่ะ